แดดส่องนะฮะ เหงื่อออกเต็มละ เราอยู่กันที่สวน อินทผลัม วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดต การผสมเกสรอินทผลัมให้ทุกท่านได้ดูนะครับ หลังจากเราผสมเกสรไปนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ อันนี้เป็นจั่นตัวเมียนะครับ เราต้องเอาผงเกสรตัวผู้มาผสม ก็หลังจากผสมเกสรไปก็ระยะเวลาในการติดผลเนี่ยก็อีกประมาณ 5 เดือนถึงจะได้ทานผลผลิต เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งว่าจะติดผล เยอะขนาดไหนนะครับ นี่เป็นต้น อินทผลัมอัมเอ็ดดาฮานนะครับ เพาะเนื้อเยื่อนะครับ ก็จะมีหน่อนะครับออกมา แล้วก็ต้นเพาะเนื้อเยื่อเนี่ยหลังจากเราผสมเกสรไปแล้วเนี่ยเราก็ห่อนะครับ ห่อด้วยตะข่าย แล้วก็ห่อด้วยกระดาษกันน้ำนะครับ ตะข่ายเนี่ยที่เราต้องห่อนะครับ เพราะว่าป้องกันแมลงนะครับ เข้ามากัด เข้ามากินนะฮะจะทำให้ลูก อินทผลัมเสียหายได้ ป้องกันหนูนะครับ พวกสัตว์ต่างๆ แล้วก็เราก็ห่อกระดาษกันน้ำอีกครั้งนึงครับ ป้องกันเชื้อรา ป้องกันแสงนะฮะ ให้ผิวอินทผลัมดี แต่เรามา ชมนะครับ ต้นนี้ ก็จะเป็น อัมเอ็ดดาฮานนะครับ จะเห็นได้ว่าอัมเอ็ดดาฮานนะครับ เราต้องมาเปิดห่อดูบ้างครับ ทำไมเราต้องมาเปิดห่อดูนะครับ เพราะว่า เราจะได้รู้นะครับว่าตัว อินทผลัมของเราอ่ะมันมีเชื้อรา มันมีเพลี้ย นี่ครับ กระดาษแล้วก็ห่อขึ้น ห่อกระดาษขึ้นนะครับ การเปิดง่ายๆ พอเราเปิดเชือกแล้วเนี่ย เราก็มาเปิด ดู ตอนนี้เราผสมเมื่อต้นเดือนมีนา ตอนนี้วันที่ 17 พฤษภานะครับ วันนี้ก็ประมาณ 2 เดือนครึ่งนะครับ 2 เดือนครึ่ง ดูขนาดนะครับ ขนาดผลนี่อัมเอ็ดดาฮานเนี่ย นี่เทียบกับนิ้วนะครับ เริ่มจะใหญ่ละ ตอนนี้ใหญ่ประมาณสัก 60-70% นะครับผมดู เกินครึ่งมาหน่อยละ เราเปิดห่อมาดูเนี่ย เพราะจะดูว่าผลมีผลแตกหรือเปล่า มีเชื้อรา มีเพลี้ยเกาะหรือเปล่า จะได้เอาออก แต่ตัวอัมเอ็ดดาฮานเนี่ยแทบจะไม่ค่อยแตกนะครับ ไม่เหมือนบาฮี บาฮีจะแตกมากกว่า สำรวจลูกแตกฮะ ถ้ามีลูกแตกเราก็เอาออกนะครับ จะได้ไม่เป็นเชื้อรา ถ้าเป็นลูกแตกอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าแตกเยอะ ถ้าเป็นตัวน้ำหวานออกมาเยอะ ก็จะทำให้เป็นเชื้อราได้ แต่ถ้าแตกน้อยๆ ก็จะเป็นเขาจะสมานแผลไปได้ หลังจากเราแต่งลูกแล้วเนี่ยลูกก็จะห่าง ทำไมต้องแต่งลูกนะครับ เพราะว่าลูกก็จะได้มีช่องว่าง แต่ตัวอัมเอ็ดดาฮานเนี่ยลูกก็จะห่างอยู่แล้วไม่เหมือนบาฮีนะครับ เราต้องแต่งเยอะ อันนี้ไหนๆก็แตกแล้วก็มาลองชิมดู อัมเอ็ดดาฮานอายุผล 70 วันนะครับ 75 วันชิม มีฝาดบ้างนะครับ ความหวานยังมานิดเดียวแต่ ทานได้นะครับ กรอบมีฝาดเล็กน้อยครับถ้าตัวอินทผลัมอัมเอ็ดดาฮานถ้าร่วงอ่ะหรือว่ามีอะไรเอาไปทำส้มตำหรือเอาไปทำแปรรูปได้นะครับเพราะมันมีฝาดน้อยส่วนบาฮีนะอาจจะคิดหนักหน่อยเพราะว่าช่วงที่ยังไม่เข้าสีนี่ฝาด เยอะครับก็เราก็มาสำรวจดูครับแต่ละจันแต่ละจันเดี๋ยวเราไปดู จันบาฮีบ้าง ข้อดีของการใส่แว่นนะครับพอเราเดินชนหนามโป๊ะ แว่นก็จะป้องกันไว้ให้เพราะนั้นเข้าสวนอินทผลัมถุงมือ หรือแว่นนี่จำเป็นนะครับโดนแทงมาเยอะเลยต้องหาอะไรป้องกันนะส่วนนี้จะเป็น อินทผลัมบาฮีนี่คืออินทผลัมบาฮีเพาะเนื้อเยื่อนะครับตอนนี้ลักษณะเกสรเนี่ยจะเป็น3จุดนะฮะโตมาจะเป็น3แฉกถ้าผสมติดเนี่ยก็จะเป็นลูกเดียวถ้าไม่ติดก็จะเป็น3แฉก สังเกตดูนะครับนี่อัมเอ็ดดาฮานนะครับ อันนี้ลูกบาฮีเทียบกับมือเทียบกับอาเบส ลูกเนี่ยบาฮีจะกลมกว่าอาเบสจะรีเราก็มาเปิดถุงนะครับเพื่อดูลูกที่ร่วงเนี่ยเราต้องเอาออกลูกเนี่ย ที่อยู่ในถุงเนี่ยเราต้องเปิดเห็นไหมมีเริ่มมีเชื้อราก็ทิ้งมันไปเปิดถุงมาเจอด้วงกับปลาใส่มันนะครับเนี่ยเราถ้าเราไม่เปิดเนี่ยมันจะค้างไว้ที่ถุงแบบนี้ครับ เราก็ต้องเปิดให้มัน ผลที่ร่วงออกไปหลักการเดียวกันก็คือผสมห่อแต่งจันทร์นะครับบาฮีเนี่ยลูกเขาจะเรียงเยอะพอเรียงเยอะถ้าเราไม่แต่งลูกเนี่ยมันก็จะติดแล้วก็ทำให้ลูกเนี่ยมันเบียดกันแล้วก็ลูกเบี้ยวๆบ้างหรือก็ลูกแบบมีน้ำหวานออกมาทำให้เป็นเชื้อรานะครับก็ดูขนาดต้นนะครับว่าแต่งยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมเลยแล้วกันนะครับ ชิมลูกบนแล้วกัน <laughs> นะครับนี่เป็นผลบาฮีนะอายุประมาณ2 เดือนเศษเหมือนกัน ฝาดกว่าตัวเอสนะครับก็ถ้าจะแปรรูปไปทำ ส้มตำนะครับก็ทำได้เหมือนกันถ้าใครชอบฝาดกรอบยังไม่หวานนะครับสู้ นี่ไม่ได้นะครับ ดีกว่าเยอะเลยฝากสวนอินทผลัมไว้หน่อยนะครับก็ใครที่จะต้องการที่จะซื้อผลผลิตนะครับก็ปีนี้ก็ออกพอสมควรเลยสั่งซื้อมาตาม Facebook Page เกษตรแบบ KU ก็ได้นะเดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับหรือใครจะมีปัญหาเกี่ยวกับอินทผลัมนะครับเจอด้วงเจอการบำรุงรักษายังไงการแต่งลูกยังไงนะครับจะปรึกษาก็ปรึกษามาทางเพจเกษตรแบบ KU ได้นะครับหรือทางช่อง YouTube Thai Style นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับช่อง YouTube Thai Style ด้วยนะครับ ครับ